Chapter 3 Words can hurt and offend. คำว่า offend เนี่ยก็คือเหมือนกับทำให้ขุ่นเคืองใจ offend เหมือนกับว่าเวลาเราพูดล้อเล่นกับใครสักคนเนาะแล้วเราพูดว่า no offense no offense no offense ก็หมายถึงว่าเนี่ยไม่ได้ด่านะ ไม่ได้ว่านะ อย่างเงี้ยเหมือนกับว่า เอ้ยคุณวันนี้คุณดูโทรมนะ no offense อย่างเงี้ย <laughs> ก็บอกว่า เอ้ยวันนี้ดูโทรมจังเลย แต่ว่าฉันไม่ได้ด่าเธอนะ อย่างเงี้ยมันเป็นคำว่า offense แบบนั้นนะคะเออคำว่าคำพูดที่เลวร้ายเนี่ย words can hurt and offend สร้างความเจ็บปวดและความขุ่นเคืองใจเสมอนะคะ Careful with fire ให้ระมัดระวังเรื่องฟืนไฟนะคะ is good advice we know เป็นคำแนะนำที่ดีที่เราต่างรู้กันนะคะ Careful with words is 10 times doubly so แต่ว่าการระมัดระวังในเรื่องการใช้คำพูดยิ่งดีกว่า 10 เท่านะคะ William Carlton เป็นคนพูดไว้ Why this chapter is necessary ทำไมบทนี้ถึงมีความสำคัญนะคะ Necessary คือจำเป็นนะคะสำคัญ When I set out to write this book, I was determined to keep it entirely upbeat and positive. ตอนที่ผมลงมือเขียนหนังสือเล่มนี้ ผมตั้งใจว่าจะเขียนให้ออกมาในแง่ดี แล้วก็สร้างความหวังให้กับชีวิตนะคะ คือ upbeat ก็คือเหมือนกับ up แปลว่าขึ้นใช่ไหม beat ก็แปลว่าใจเต้นน่ะ เออ ก็เลยเหมือนกับว่าให้มัน uplifting หรือว่าสร้างแรงบันดาลใจอะไรพวกเนี้ยค่ะ But the further I got into outlining it, the more I realized that this chapter not only couldn't be avoided but was absolutely necessary. แต่พอยิ่งเขียนมาไกลเท่าไหร่นะคะผมก็ยิ่งตระหนักได้มากขึ้นเท่านั้นว่า บทนี้ไม่เพียงแต่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ แต่ยังจำเป็นมากอีกด้วยนะคะ ถ้าเป้าหมายหนึ่งในการเขียนหนังสือเล่มนี้คือการช่วยให้เรารับรู้ถึงผลกระทบของคำพูดมากขึ้นแล้ว แล้วก็เราจำเป็นต้องพิจารณาให้ดีถึงการที่เราจะพูดอะไรบางอย่างที่สร้างความเจ็บปวดหรือขุ่นเคืองใจได้ในหลาย ๆ วิธีนะคะ If one of the goals in writing the book is to help us become more aware of the impact of our words, then we need to take a good look at the many ways we might say something that's hurtful or offensive. เพราะว่าจริง ๆ บางคนเหมือนกับว่าเราเองอ่ะก็ไม่รู้นะว่าเฮ้ยคำพูดที่พูดไปแบบเนี้ยมันสร้างความเจ็บปวดให้คนอื่นด้วยหรอ เราพูดไปด้วยความเคยชินนะคะ เขาก็เลยต้องมีบทนี้ขึ้นมา An increase in awareness can help us can keep no An increase in awareness can help keep us from damaging others as well as ourselves. เพราะการรับรู้ที่เพิ่มขึ้นนั้นเนี่ยจะช่วยให้เราหลีกหนีจากการทำลายผู้อื่น รวมถึงตัวเราเองด้วยนะ In my previous book, there was a chapter on the importance of honesty.
ในหนังสือเล่มแรกของผมนั้นนะคะ มีอยู่บทหนึ่งที่เขียนถึงความสำคัญของความซื่อสัตย์หรือว่าความจริงใจ honesty นะคะ เขียนด้วยตัว h แต่ไม่ออกเสียงตัว h นะคะ H O N E S T honesty. There also I wanted to focus solely on the positive, the rewards of being a person of integrity. ในบทนั้นเนี่ยเขาใช้คำว่าในบทนั้นภาษาอังกฤษใช้คำง่ายมากเลยคือคำว่า there ก็คือที่นั่นที่นั่นนะก็คือในบทนั้น ผมต้องการที่จะเน้นย้ำแต่ในแง่ดีเพียงอย่างเดียวนั่นคือรางวัลของการเป็นคนซื่อสัตย์เห็นไหมอันนี้คือคำว่า honesty ภาษาอังกฤษใช้คำว่า honesty เนาะเป็นความจริงใจนะคะส่วน integrity มีความหมายคล้ายๆกัน integrity ก็คือการที่คุณพูดอะไรแล้วทำแบบนั้นน่ะเหมือนแบบพูดจริงทำจริงอ่ะถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนาะจะใช้สองคำนะ the quality of being honest and having strong moral principles พูดจริงทำจริงแบบว่าปากกับใจตรงกันไม่มือถือสากปากถือศีลอะไรอย่างนั้นน่ะมี strong moral principles คือมีศีลธรรมนั่นเองนะคะคำว่า honesty กับ integrity. But it was impossible to effectively point out those rewards without also pointing out the consequences of dishonesty. ก็เลยบอกว่าแต่เป็นไปไม่ได้เลยค่ะที่จะชี้ให้เห็นถึงรางวัลเหล่านั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าเราไม่ได้ชี้ให้เห็นถึงผลลัพธ์ของความไม่ซื่อสัตย์ด้วย ก็คือใส่คำว่า dis เข้าไปหน้าคำว่า honesty ก็จะกลายเป็นความไม่จริงใจความไม่ซื่อสัตย์เนาะโอเค This is somewhat similar ก็ในทำนองเดียวกัน ในทำนองเดียวกันใช้ประโยคนี้ค่ะ This is somewhat similar เนาะ Part of the process of becoming a person who's wise with words and one who affirms life in others is learning to avoid saying those things that have the opposite effect. คือส่วนหนึ่งของกระบวนการทำตัวเป็นคนที่ฉลาดในการใช้คำพูด และเป็นคนที่ส่งเสริมให้กำลังใจชีวิตของผู้อื่นด้วยเนี่ย มันคือการเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงการพูดในสิ่งที่ให้ผลกระทบที่ตรงข้ามคือให้ผลลบนั่นเอง จริงๆ แล้วบทนี้ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าเรื่องสำคัญเกี่ยวกับคำพูดที่เราจะต้องการหลีกเลี่ยงนะคะ คือเขากำลังบทนี้เราจะมาดูกันว่าเฮ้ยคำพูดแบบไหนบ้างที่เราไม่ควรพูด ถ้าเราอยากจะเป็นมนุษย์ที่ฉลาดใช้คำพูดและให้กำลังใจผู้อื่นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใครอยู่ใกล้เขาก็สบายใจว่าแบบฉันไม่โดนเธอบูลลี่แน่ๆ <laughs> ไม่โดนเธอแบบว่าลดทอนกำลังใจแน่ๆนะคะก็มาดูกันว่าคำพูดแบบไหนที่ไม่ควรใช้คำว่าไม่ควรพูดละกันนี้นะคะการที่มีอิสระในการพูดนั้นเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่พูดแล้วสร้างความขุ่นเคืองใจไม่ใช่เรื่องดี ภาษาอังกฤษ Free speech is good. Free speech is good. Offensive language isn't นะคะ เห็นไหมคำว่าแบบมันชอบที่ฝรั่งเขามีคำศัพท์หลาย ๆ คำในการใช้เพื่อสื่อสารความหมาย อย่างเช่น speech ก็แปลว่าคำพูดเนาะ language ก็แปลว่าภาษา เขาก็มาใช้ในประโยคเดียวกันนะคะ ประมาณว่า free speech is good, offensive language isn't. Alright. Before I discuss the ways our language can be offensive, I want to comment on something I've heard many times. ก่อนที่เราจะคุยกันว่า เฮ้ย ภาษาของเราเนี่ยมัน offensive มันคุกคามคนอื่นยังไงได้บ้าง ผมอยากจะพูดถึงอะไรบางอย่างที่ผมอยากจะพูดถึงคำพูดที่ผมได้ยินมาบ่อยมาก ๆ ก็คือ "This is a free country. I can say anything I want." นี่เป็นประเทศเสรีนะคะ free country เราสามารถพูดอะไรก็ได้ที่ผมต้องการเนี่ยที่เราต้องการ Haven't you ever heard of free speech? ไม่เคยได้ยินหรอว่าการพูดอย่างเสรีไงเออ The First Amendment to our Constitution is one of the most important documents ever written. รัฐธรรมนูญนะคะ amendment ก็คือรัฐธรรมนูญของเราเขียนขึ้นเพื่อให้เรามีเสรีภาพในเกือบทุกเรื่อง แต่ถึงแม้ว่าผมจะโปรดปรานการพูดอย่างเสรีและคัดค้านการเซ็นเซอร์อย่างมากก็ตาม Freedom of expression is the very bedrock of an democratic society and is one of the main reasons we have achieved greatness as a country. While I strongly favor free speech and just as strongly oppose censorship, I also favor good taste, consideration for the feelings of others, and what used to be called common courtesy. แต่ว่าผมก็คิดว่าคนเราเนี่ยควรมีรสนิยมที่ดี และการคำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่น รวมถึงสิ่งที่เคยเรียกกันว่าสมบัติผู้ดีด้วย common courtesy คือสมบัติผู้ดีนะคะ คือภาษาในหนังสือเวอร์ชันภาษาไทยเขาจะไม่ได้แปลประโยคนึงนะคะ ก็คือว่า freedom of expression การแสดงออกอย่างอิสระเสรีเนี่ยมันเป็นรากฐานของสังคมประชาธิปไตยก็จริง มันเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักๆ เลยที่เราสามารถนำประเทศมาสู่ความยิ่งใหญ่ในจุดนี้ได้นะคะเออแล้วก็แต่ว่ายังไงก็ตามมันเขาบอกว่ามันต้องมีtaste นิดนึงอะในการพูดไม่ใช่แบบว่าอยากพูดอะไรก็พูดไปเลย โดยไม่คิดไม่กลั่นกรองอะไรเลยนะคะ